สวัสดีครับ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวัน วันนี้หัวข้อเรื่องอะไรเป็นสาเหตุของสงคราม ก่อนที่เราจะไปดูพระคัมภีร์กันวันนี้มาดูคำขอบคุณพระเจ้าเพิ่มเติมนะครับ จากคุณฮันนี่ครับ บอกว่าขอบคุณพระเจ้าและสรรเสริญพระองค์ค่ะ ที่ทรงยอมรับและเลือกให้เป็นลูกของพระองค์ ขอบคุณที่ทรงสถิตอยู่ด้วยไม่ว่าจะเผชิญอะไรก็ตามทั้งที่ดีและไม่ดี แต่ข้าพระองค์เชื่อเสมอว่าพระองค์ทรงไม่ทอดทิ้งข้าพระองค์เลยเอเมนนะครับ ใครมีคำขอบคุณพระเจ้าก็เขียนเพิ่มเติมมาได้นะครับ ส่วนคอมเมนต์ของเมื่อวานนี้นะครับ เอาเริ่มต้นอันนี้กันครับ คุณเอ็มวิภาก็บอกว่าขอพระเจ้าช่วยนะครับ ให้เป็นผู้อารักขาที่ดีนะ เป็นสาวก ที่ดีของพระองค์นะครับ แล้วก็คุณวัฒนานะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณพระเจ้าในความรักความเมตตาความร่วมมือเป็นหนึ่งเดียวกันในการรับใช้พระเจ้านะครับ ผมคิดว่าผมเคยเจอคุณวัฒนาหรือเปล่าครับเนี่ย เพราะว่าเคยไปที่บ้านพระพรนะครับ ร่วมกันทำพันธกิจนะครับ แล้วผมก็สนิทกับอาจารย์สุนทรมากนะครับ ทีมรับใช้บางส่วนมาร่วมกันจากคริสตจักรไทยแบปติสต์เชิร์ชฮูสตันเท็กซัสนะครับ ครับผมไม่แน่ใจคุณวัฒนานี่อยู่ที่เมืองไทยหรืออยู่ที่เท็กซัสนะครับ ยังไง เขียนมาแนะนำตัวเพิ่มนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่เขียนคอมเมนต์มา ส่วนคุณ สุขุนะครับ บอกว่าวันนี้เสื้อหล่อนะครับ เสื้อผมซื้อมา4 เหรียญนะครับ ยังไงไป ที่ ร้านชื่ออะไรนะ เบอร์ลิงตันครับนะครับ เป็น discount เป็นร้านของรถนะครับ อาจารย์มาแซวว่าดักฟังคนแรกนะครับ ก็เหมือนดูละครที่ชอบโอ้ขอบคุณมากนะครับเอาละครับ แล้วก็คุณสานิลักษ์บอกว่าขอเราเป็นคนที่พระองค์ใช้การได้ ขอทรงแม่อนุญาตให้เราไปไกลจากพระองค์นะครับ ส่วนคอมเมนต์นี่ครับคุณทิพาครับ บอกว่าเป็น number ที่100โอ้โห ขนาดนั้นเลยนะครับ ขอบคุณนะครับ ที่อุตส่าห์เขียนตัวเลขให้เกินไปนะครับ โอเคครับ วันนี้เรามาดูพระคัมภีร์โรม ไม่ใช่โรม ยากอบบทที่ 4 กัน อะไรเป็นสาเหตุของสงคราม เมื่อเช้าผมดูข่าว ยูเครนถล่มรัสเซียนะครับ ก็รู้สึกว่ามันจะ ถล่มกันไปถล่มกันมาครับ ก็เลยคิดถึงเรื่องสงครามนะครับ แล้วก็ไปเสิร์ชหาอะไรเป็นสาเหตุสงครามนะครับ ก็ตอบมาเลยนะครับว่ามาจาก พันธมิตรรวมกันอะไรเนี่ยนะครับโอ้สาเหตุเยอะแยะเลย เรามาดูพระคัมภีร์ดีกว่าครับ อะไรเป็นสาเหตุของสงครามและการทะเลาะกันในท่านทั้งหลาย มันมาจากความปรารถนาชั่วของท่านที่ต่อสู้อยู่ภายในตัวพวกท่านไม่ใช่หรือ ครับพระคัมภีร์บอกเราอย่างนี้ครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าเราขอพระองค์สอนเราด้วยกันจากพระวจนะของพระองค์ เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ครับ อะไรเป็นสาเหตุของสงครามครับ ไม่ว่าเราจะรู้มาว่า ฝั่งนั้นมารบก่อน ฝั่งนี้ไม่ชอบ ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นคิดว่า อย่างอิสราเอลก็ไม่ถูกต้องนะครับที่จะไปฆ่าคนบริสุทธิ์เริ่มโดยพวกฮามาสก่อนนะครับ บางทีเราก็ลืมเริ่มต้นไปนะแล้วเราก็มองว่าอิสราเอลไม่ เหมือนว่าทำลายเขานะครับ มันเป็นเรื่องพูดยากนะครับคนเริ่มก่อน แล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งก็เอากลับ แต่เอากลับมากไปหน่อย เอาละครับทุกอย่างมาจากพระคัมภีร์บอกเราอย่างนี้ครับว่า สงครามและทะเลาะวิวาทมาจากความปรารถนาชั่วของท่านที่ต่อสู้อยู่ภายในตัวพวกท่าน ไม่ใช่หรือ ครับ คำนี้บอกว่า แปลได้อีกอย่างว่าอยู่ท่ามกลางพวกท่านครับ ความปรารถนาชั่ว นะครับ อยู่ภายในหรืออยู่ท่ามกลาง เอาละครับวันนี้เราเห็นสิ่งนี้ด้วยกันแล้วครับว่า เมื่อไรก็ตามครับที่เราเอง มีความปรารถนา ชั่ว มันต่อสู้อยู่ภายในเราครับมันจะนำไปสู่สงครามครับ หรือถ้าเราจะพูดให้มันเล็กๆหน่อยก็คือมันจะนำไปสู่การทะเลาะวิวาทก่อน ขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะหยุดสงครามด้วยการหยุดความปรารถนาที่ต่อสู้ภายในเราครับ ถ้าเกิดความปรารถนาไม่ดีของเรา มัน เกิดขึ้นใหญ่ขึ้น เราอธิษฐานขอพระเจ้าสงบ ขอพระเจ้าหยุด ไม่ให้มันเป็นเหตุของการทะเลาะไม่ให้เป็นเหตุของสงคราม นะครับถ้าเรารู้สึกว่า ประเทศเพื่อนบ้านเอาเปรียบเราขอพระเจ้าตอบแทนจัดการเขาให้สะสม แต่ว่า บางทีถ้าเราไม่เกี่ยวข้องเราไม่จำเป็นต้องไปตอบแทนหรือไป ใช้คีย์บอร์ดในการด่ากันนะครับ วันนี้บางทีมันเริ่มจากเรื่องเล็กๆครับมันเป็นความปรารถนาชั่วของเรามันต่อสู้กันและเราไปให้คะแนนให้อาหารกับ ฝ่ายไม่ดีในตัวเรา จนมันเกิดขึ้นเป็นเรื่องทะเลาะวิวาท และจะนำไปสู่สงครามครับ ขอพระเจ้าให้เราเห็นสาเหตุและสามารถที่จะหยุดความปรารถนาชั่ว ที่มันต่อสู้อยู่ในตัวเราให้ได้ครับ ถ้าเราทำไม่ได้พึ่งพระเจ้ากัน ให้เราอธิษฐานครับ พระเจ้าเราขอพระองค์หยุดความปรารถนาในตัวเรา ที่เป็นความปรารถนาชั่วขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยเราให้เรารู้ว่าทุกอย่าง เราที่เราควรจะได้มาจากพระองค์และเราขอบคุณพระองค์เมื่อเราได้เมื่อเรายังไม่ได้เรารอและเราขอจากพระองค์ จากพระองค์เท่านั้นคือผู้ที่จะมอบให้กับเราไม่ได้จากมนุษย์คนใดเลยและเราอธิษฐานขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน เอเมนนะครับขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรพี่น้องทุกท่านและพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ